สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อมาคุยกันเรื่องข้อมูลจากการอ่านไพ่ยิปซี สี่ ใบนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ข้อมูลชุดนี้มาจากข้อความที่วางค่ะ ดูแล้วน่าสนใจมากเลย ไพ่ที่เปิดได้นี่มีเอ่อ The Hierophant เป็นพลังงานหลัก
ครับผม
แล้วก็ตามด้วย The Lovers เป็นสถานการณ์รอบตัวคำแนะนำนี่เป็น The Wheel of Fortune
อืม
แล้วก็บทสรุปคือ The Hermit ค่ะ โห การผสมกันของไพ่นี่มัน มันดูมีหลายมิติมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ดูมีทั้งเรื่องที่ต้องทำตามแบบแผนเดิมๆ
ค่ะ
แต่ก็มีเรื่องการตัดสินใจสำคัญเข้ามา แล้วก็เหมือนจะมีโชคหรือการเปลี่ยนแปลง
ใช่ใช่ แล้วสุดท้ายก็เหมือนต้องกลับมาคิดคนเดียวอีก
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันที่ใบแรกเลยไหมครับ The Hierophant
ได้เลยค่ะ ใบนี้เหมือนจะเน้นเรื่องเอ่อประเพณี การทำตามผู้ใหญ่หรือแบบแผนที่มีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักๆ คือโครงสร้าง ระบบ ความรู้ หรือภูมิปัญญาที่แบบสืบทอดกันมาครับ อาจจะเป็นช่วงที่ต้องฟังผู้ใหญ่ ต้องทำตามกฎเกณฑ์เป๊ะๆหน่อย
อืม อืม
ซึ่งบางทีเนี่ยการอยู่ในกรอบมากๆ ก็อาจจะทำให้รู้สึกเอ่ออึดอัดได้เหมือนกัน โดยเฉพาะเมื่อเจอไพ่ใบถัดไปอย่าง The Lovers
นั่นสิคะ เพราะ The Lovers นี่ปกติคือเรื่องทางเลือกเลยอะเนาะ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ ความรัก การตัดสินใจครั้งใหญ่ๆ
ครับผม
พอมาอยู่คู่กับ The Hierophant ที่เป็นกรอบประเพณี เอ๊ะ มันยังไงคะเนี่ย เหมือนต้องเลือก แต่ก็ห้ามออกนอกกรอบเหรอคะ
ฮ่าฮ่าน่าสนใจตรงนี้มากครับ คือมันอาจจะหมายถึงการตัดสินใจนั่นแหละครับ แต่เป็นการตัดสินใจที่ต้องคำนึงถึงค่านิยมเดิมๆ
อ๋อ
ความคาดหวังของคนรอบข้าง หรือสังคม ไม่ใช่แค่แบบว่าตามใจฉันอย่างเดียว
เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการเลือกที่อาจจะมีข้อจำกัด หรือความรับผิดชอบตามมาด้วย
ถูกต้องครับ และทีนี้สิครับ พอมาเจอไพ่คำแนะนำเป็น The Wheel of Fortune
อันเนี้ยแหละค่ะที่แบบว่าพลิกเลย จากที่ต้องคิดในกรอบ มาเจอวงล้อแห่งโชคชะตา
ครับผม
คือมันเหมือนจะมีเรื่องไม่คาดฝัน การเปลี่ยนแปลง หรือโอกาสที่เข้ามาแบบปุบปับเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตรงนี้ท้าทายเลย คือการเปลี่ยนแปลงที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ย มันจะเข้ามาปะทะกับไอ้โครงสร้างเดิมๆ ที่ The Hierophant บอกไว้
ค่ะ
แล้วก็การตัดสินใจที่เรากำลังคิดอยู่จาก The Lovers ด้วย
ค่ะ
มันเหมือนคำถามเลยครับว่า แล้วเราจะปรับตัวยังไง
อืม จะรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดฝันนี้ยังไงดี
ครับ อาจจะเป็นโอกาสการเงินใหม่ ๆ ที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว หรือสถานการณ์ในที่ทำงานที่เปลี่ยนไปเร็วมาก
งั้นการเปิดใจแล้วก็พร้อมปรับตัวนี่สำคัญสุดๆเลยนะคะช่วงนี้
สำคัญมากครับ และทั้งหมดเนี่ยก็นำไปสู่บทสรุป คือ The Hermit
ไพ่ฤาษี ผู้แสวงหาความสงบ การกลับมาอยู่กับตัวเองหลังจากเจอทั้งกฎเกณฑ์ ทั้งทางเลือก ทั้งความเปลี่ยนแปลงวุ่นวาย สุดท้ายคือต้องกลับมาคุยกับตัวเองเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เหมือนกับว่าคำตอบมันอาจจะไม่ได้อยู่ข้างนอกทั้งหมด ต้องหันกลับมาเอ่อค้นหาข้างในตัวเอง ต้องการเวลาเงียบๆเพื่อทบทวนเพื่อทำความเข้าใจ
ภาพรวมเลยเหมือนเป็นการเดินทางที่ โห ต้องเจอทั้งปัจจัยภายนอกเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งกฎทั้งคน ทั้งโอกาส
ครับ ทั้ง Hierophant Lovers Wheel of Fortune
อื ม แต่สุดท้ายก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัวเพื่อนิ่ง ๆ คิดจากข้างในด้วย The Hermit
ใช่ครับ มันสะท้อนว่าอาจจะต้องดูแลสุขภาพจิตใจตัวเองดีๆ ด้วยนะครับ หาเวลาพักผ่อนจริง ๆ จัง
ถ้าลองมองในมุมชีวิตประจำวันล่ะคะ เช่น การงาน การเงิน ความรัก
ๆ อืม ถ้าเป็นเรื่องงานก็อาจจะหมายถึงช่วงที่ต้องฟังผู้ใหญ่ทำตามกฎ แต่แต่ก็อาจจะมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาให้ปรับตัว
อ๋อ เหมือนมีทั้งความนิ่งและความเปลี่ยนแปลง
ครับ ส่วนการเงินนี่อาจจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญอะไรบางอย่าง ท่ามกลางความไม่แน่นอน หรือมีโอกาสเข้ามาแบบไม่คาดคิด ก็ต้องรอบคอบหน่อย
แล้วความรักล่ะคะ The Lovers เด่นมาเลย
ครับ ความรักนี่น่าจะเน้นเรื่องการตัดสินใจสำคัญในความสัมพันธ์ หรือถ้าเป็นคนโสดก็อาจจะเจอคนที่น่าสนใจ แต่
แต่อาจจะต้องคิดเยอะหน่อยเพราะมีเรื่อง The Hierophant มาเกี่ยว แบบว่าค่านิยมเดิมๆ ความคาดหวัง
ใช่เลยครับ หรือถ้ามีคู่อยู่แล้วก็อาจจะต้องตัดสินใจอะไรร่วมกัน แต่ก็ต้องระวังนิดนึง คือ The Hermit ก็เตือนว่า อย่ามัวแต่คิดในมุมตัวเองคนเดียว
อ๋อ ต้องเปิดใจรับฟังกันด้วย
ครับผม การรับฟังสำคัญมาก
ในข้อมูลมีแนะนำเรื่องอัญมณีเสริมดวงด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ แนะนำเป็น Moonstone เขาว่าจะช่วยเรื่องเออสมดุลทางอารมณ์ แล้วก็สัญชาตญาณ ซึ่งก็จำเป็นเนาะในช่วงที่ต้องตัดสินใจปรับตัว
ค่ะค่ะ ดูเข้ากันดี
แล้วก็มีไข่มุกครับ ช่วยเสริมเสน่ห์ ความมั่นใจ ก็น่าจะดีกับการต้องแสดงออกหรือตัดสินใจในช่วงนี้
สรุปแล้วนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ดูเหมือนจะเป็นเดือนแห่งการเอ่อค้นหาสมดุลจริง ๆ
ครับผม สมดุลเลย
คือต้อง balance ระหว่างการทำตามแบบแผน รับฟังคำแนะนำจากคนอื่น กับการตัดสินใจส่วนตัว แล้วก็การเปิดรับความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด
ใช่ครับ แล้วก็ต้องไม่ลืมให้เวลากับตัวเองด้วย กลับมาทบทวนจากข้างใน
อืม
ข้อคิดที่น่าสนใจที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ความท้าทายของเดือนนี้ มันอาจจะอยู่ที่ว่า เราจะจัดการกับแรงดึง ระหว่างโลกภายนอก กับเสียงจากข้างในตัวเองยังไง
ค่ะ แรงดึงระหว่างกฎเกณฑ์ ความสัมพันธ์ โอกาส กับความต้องการความสงบ การไตร่ตรองส่วนตัว
ครับ การจะนำทางผ่านความสมดุลที่มันดูจะเปราะบางตรงนี้ไปได้ยังไงเนี่ย อาจจะเป็นหัวใจสำคัญของเดือนนี้เลยครับ
น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ข้อมูลที่เรานำมาคุยกันในวันนี้ก็มาจากข้อความที่ว่างนะคะ